สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำเกี๊ยวน้ำกันนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับแผ่นเกี๊ยว นี่ครับหมูสับ เทแล้วนะ เขียนมันสวยงามนะครับ อยากเขียนไม่อยากเขียนมันแตกนะครับ พับแบบนี้นะครับ แล้วก็ บีบครับ พับออกมาแล้วจะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็วางบนจานเลย ใครกินอือก็ทำเยอะๆนะครับ เค้กมันอยู่ตรงกลางครับ เอานิดนึงนะครับ ไม่ต้องเขี่ยหรอกครับ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ บี ก็ เอาสองอันนะครับแตะกัน แล้วก็เอาอีกอันหนึ่งแตะกันนี่ครับได้ครับ เสร็จแล้วก็วางบนจานเลยครับ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งครับ นี่ครับเขาเรียกว่าแผ่น เสร็จแล้วครับเพื่อนๆเราเอาไปต้มกันนะครับ ทำกับข้าว เอ็นแกงแบ่งเบาภาระพ่อแม่นะครับ ไปเราไปต้มกันครับ เสร็จแล้วครับโอเคเตรียมน้ำไปต้มกันครับ เด็กๆจะจุดเตาแก๊สเองนะครับ ต้องให้ผู้ใหญ่จุดให้ครับ เดี๋ยวบ้านไฟไหม้ น้ำกำลังเดือดครับเดี๋ยวเราเทเกี๊ยวลงไปแล้วนะครับ มันขอเทเองเลยนะครับ อย่าให้เห็นมือนะ เสร็จแล้วครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เราหมักแล้วนะครับ อร่อยครับ อันนี้ยังไม่ลองชิมครับ อร่อย